ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรอีกครั้งหนึ่งที่กลับมาพบกันเนาะอันนี้ผมก็พามาดูในสวนอันนี้คือ ฝรั่งแดงนะครับอันนี้ผม จำไม่ได้ผมได้พันธุ์มานะครับก็มาลงปลูกไว้แล้วก็จะมีในสวนก็มีพวกฝรั่งกิมจูมีอะไรต่างๆอันนี้ทำที่นั่งไว้พักผ่อนในสวนนะครับตอน กลางวันอากาศร้อนๆก็แวะมา นั่งเล่นนะครับนี่ฝรั่งกิมจูในสวนนะครับเราปลูกไว้เยอะมากเห็นไหมครับนี่ต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าลูก ดกมากลูกใหญ่เนาะ ก็รสชาติดีนะครับเพราะว่าเราเน้นใส่ <coughs> ปุ๋ย เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะไรต่างๆพวกนี้แหละนะครับนี่ต้นกระท้อนต้นใหญ่นะครับแล้วก็ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งต้นมะขาม สมบูรณ์มากนะครับนี่เห็นไหมครับเห็นฝักเขาไหมครับ ฝัก <coughs> โทษนะครับ <coughs> ตอนซื้อมา ต้นพันธุ์ผมจำไม่ได้รู้เป็นมะขามเปรี้ยวเนาะแล้วเขาบอกว่าลูก3 ฝักกิโลหนึ่งว่างั้นนะครับซึ่งก็เป็นไปได้เพราะฝักใหญ่มากนะครับฝักใหญ่จริงๆนะครับเนี่ย ดูเทียบดูนะครับเนี่ย เทียบดูกับมือนะครับฝักใหญ่มากนะครับ ตอนนี้คือปลูกมา 4-5 ปี ปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะตัดทิ้งแหละถ้าไม่ติดลูกปรากฏว่าดกมากนะครับเห็นไหมครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับจะไม่ค่อยชัดเนาะแล้วก็ในสวน ของเราอยากจะพาชมก็จะมี นี่เป็นพวกทุเรียนอันนี้ทุเรียนยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับก็เลยต้องกางสแลนไว้ก่อนเนาะกันแดดแล้วก็อันนี้มีต้น กาแฟนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะมีพวกพริกขี้หนูสวนแล้วก็ต้นอันนี้ต้นพีชนะครับนี่ต้นพีชเนาะ แล้วก็ว่าจะ ทดลองลงแอปเปิลแต่ยังไม่ทันได้ลงนะครับก็จะมีต้นพีชเนี่ย อีกต้นนึงนะครับ แล้วก็จะฝรั่งกิมจูอันนี้ก็มี กาแฟนะครับ แล้วก็จะมี มะม่วงแฟนซีนะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้ผมทาบกิ่งไว้เนาะนี่ ก็เป็นมะม่วง R2E2 มะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงแล้วก็ต้นก็เป็น แดงจักรพรรดินะครับ อันนี้บรรยากาศรอบๆสวนนะครับที่ทอฝันสวนแฟนซีที่ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับนี่ ที่สวนเรา <coughs> ทั้งมะม่วงมะนาวเราจะเน้นทำแฟนซีหมดเลยนะครับมะนาวก็จะมีมะกรูดมะนาวส้มโอ นะครับที่เอามาทาไปด้วยกันเนาะเพราะว่าเราใช้พื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดให้ใช้ประโยชน์ได้เยอะที่สุดแล้วก็อันนี้ก็ อย่างคลิปที่แล้วผมมาให้ดูว่าอันนี้คือ ทุเรียนนะครับดูการเจริญเติบโตนะครับตอนนี้ต้นเริ่ม สมบูรณ์มากนะครับ ช่วงนี้ก็ ถือว่าได้ประโยชน์จากน้ำฝนนะครับ เพราะเราประหยัดน้ำได้ทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องรดน้ำซึ่งฝนตกบ่อยนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตอนนี้เมฆเริ่มมาแล้ว อันนี้นะครับ อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะเมฆก็เริ่มเยอะแล้ว อันนี้ในสวนนี้ก็ปลูกหลายอย่างนะครับ ปลูกทุเรียน ปลูกลำไย ปลูกเงาะ ปลูกลองกองนะครับ แล้วก็ อีกหลายอย่างนะครับ ส้มโอแดงเวียดนาม ฝรั่งแดง อะไรต่างๆ พวกนี้ นะครับ แล้วก็มีน้อยโหน่ง นะครับ ต้นใหญ่เอาไว้สำหรับทาบ เอาน้อยหน่ามาทาบนะครับ ผมมี พันธุ์น้อยโหน่งอยู่นะครับ เป็นต้นเล็กๆ ถ้าใครสนใจอยากได้ก็ทักมาก็ได้นะครับ ราคากันเองนะครับ เผื่อใครอยากได้นะครับ แล้วก็มีอะโวคาโดนะครับอะโวคาโด แล้วก็ว่าจะทดลองโกโก้แต่ยังไม่ทันได้เอามาลงนะครับ แล้วก็มีพวก น้อยนาพวกอะไรต่างๆอันนี้พาเดินดู รอบๆสวนแล้วกันนะครับเนี่ย ดูความสมบูรณ์ของสวนนะครับ อาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งตัดเมื่อวันพุธที่แล้วนะผมเพิ่งตัดหญ้าก็ฝนตกพอดีนะครับ ก็หญ้าก็กลับมางามเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าต้นไม้ก็งามเห็นไหมครับนี่ อันนี้คือลำไยเนี่ยผมตอนกิ่งไว้นะครับ ตอนนี้คือพร้อมที่จะตัดลงปลูกแล้วในกิ่งใหญ่ทีเดียว ปลูกปีเดียวได้ก็น่าจะ ติด นะครับ ติดผล นี่นะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกหนักนะครับ นี่น้ำยังขังอยู่เลย น้ำยังขังในร่อง นะครับนี่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆสวนแหละนะครับ ที่ พาชมบรรยากาศรอบๆนะ แล้วก็มะม่วงต้นนี้นะครับ ที่ผม อันนี้ก็เป็นมะม่วงหลายสายพันธุ์เหมือนกันเป็นมะม่วงแฟนซีเนาะเอามาทาบไว้ละ นะครับ แล้วก็ เนี่ย นะครับ ดูรอบๆก็โอเค สวยงามนะครับ เผื่อใครมีโอกาส มาโคราชก็แวะทักทายกันได้นะครับ อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เป็น สวนทอฝันสวนแฟนซีนะครับ ก็ พยายามปลูกไว้หลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำอาจจะทำเป็นบ้านฟางนะครับเผื่อใครมีโอกาสมาได้พักผ่อนเนาะ อันนี้ก็อยู่ใต้ร่มกระท้อนนะครับ ต้นใหญ่มากเนี่ยไปตรงนี้ก็ตั้งใจว่าทำเป็นที่นั่งเล่นไว้พักผ่อนเหมือนกันนะครับ เหมือนกับตรงนี้แหละ ก็ตอนกลางวันอากาศร้อนๆเราก็มานั่งเล่นในสวน นะครับนี่เห็นไหมครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ